กราบทักทายสบายดีพี่น้องมื้อนี้มากินตำเหมียงลำคา หัวตะไคร้เนาะ แล้วก็มีหำหมักหมี่พี่น้องนี่ หำหมักหมี่ เข้ากันเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยาก กินเมียงกินเมียง โอ้หำหมักหมี่นี่ก็หลายขนาด แซ่บๆเลยพี่น้องเลย ได้กินนี่ ตัวนี้ไป นี่ ผู้ใดเคยกินแน่พี่น้อง หำหมักหมี่ อืม แซ่บบ่
อืม
ตำเมียงลำคาพี่น้องโอ้ลืมใส่มะนาวเนาะ สุพอมันบ่อยากสมเนาะ
อืม
ลืมใส่มะนาวพี่น้อง ตำลำคาเนาะ หรือว่าใส่มะขามเปียกก็แซ่บพี่น้อง มะขามสุกเนาะ อืม ครับ เอาน้ำให้พอมั้ง ลืมใส่สมพี่น้องมันเลยบ่อยากแซ่บ ลืมผสมใส่ อากาศร้อนๆแน่เลยพี่น้อง กิน เมียงเนาะข้าวทา อืม มีมะเขือคืนแล้วมาพานใส่ ยุบเนาะ กินแล้ว บ่ได้กินเฮิงนะพี่น้องเมียงเนาะ เมียงตำลำคา กับหำหมักหมี่พี่น้อง กินกับหมึกเดือก็แซ่บพี่น้อง อืม โอเคพี่น้องกินก่อน ไปอยากไปลองให้กินเบิ่งพี่น้อง
ดีก่อน
อืม หำหมักหมี่
ดีกว่า